เนาะ
แม่น บัดนี้แล้วก็
เพิ่น ว่าง่ายเพิ่นอยากได้เฟซน้องบ่
แม่น แต่ว่าน้องบ่มีโทรศัพท์ บัดนี้เพิ่นอยากคุยกับน้องหั้นนะ แต่ว่าโทรหาให้พ่อแฝดเข้ามาแหละ ให้พ่อแฝดโทรหาเพิ่นแหละ เพิ่นอยากคุยอยากลมกับน้องหั้นนะ
โอ้
ว่าเป็นจั่งใด ทักทายสบายดีบ่หั้นนะ ก็อยากคุย ถ้าเรื่องโทรศัพท์ก็ ตะกี้น้องเพิ่นทันได้ไล่เนาะ ก็บ่ยากเพิ่นว่า เพิ่นสิว่าทำนองนั้นนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้น้องเพิ่นก็ได้แล้วเนาะ
ก็มีแต่ว่าเฮาสิขอเฟซน้องนี่ส่งให้เพิ่น ให้น้องเพิ่นนี่ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
เนาะ
แม่น
โดย
พ่อแฝดก็คือ
โอเค ท่านผู้ชมเนาะ
โอเค พี่น้องเนาะ ท่านผู้ชม เอ้า สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย
น้องวาสนา พี่น้องเนาะ
แม่น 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 น้อง
เราวาสนา ส่งขาดได้มื้อนี้
<laughs>
โอ้ ส่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย น้องสาวหล่านี่
ว่าสิมีคนอยากซื้อส่งให้บ่เนาะ
แม่น
น้องวาสนา
คือสั่นไปเลยนี่ เบิ่งแป๊บหนึ่ง พ่อแพทย์ตั้งกล้องก่อน กล้องสั่นแฮง
ตั้งเอา
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้บ่
แม่น มีช่างกันนี่ โอ้ ขออนุญาตพี่น้องเลย เพราะว่าลองไม้ตั้งกล้องหมู่
บ่ถนัดได้เนาะ
แม่น
พี่น้อง เพราะบ่เคยใส่เด้
แม่น ของบ่าวบอย
แม่น
โอ้ ได้อยู่เพื่อน
ได้อยู่เนาะ
แม่น
โอเค พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดล่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
บอกคือคนสิบ่มีแฮงนี่ ไผเสียงเบิ่งอยู่นี่ โอ้ย เจือแน่ทำพ่อแพทย์
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยงนี่
ตอนเที่ยงทันได้กิน กินแต่ตอนเช้า
กินแต่ตอนเช้า
โดย
ตอนเช้ากับหยังล่ะล่ะ
แกงหน่อไม้
ไผไปหา
เฮาเอง
แม่หามาบ่
ไปหาเอง
หาเอง
โดย
โอ้
โอ้ คือหมานแท้
คือเก่งแท้
เอา
หน่อไม้เต็มป่าเต็มดอนคือเหียหาได้
เออ คือหมานแท้
เอาไปสับเอาเนาะ <laughs> ว่าจะไปหา
โอ้
ธรรมดา
แม่น
โอ้ เป็นจั่งใดคือได้ยินข่าวดีแท้ ว่าได้โทรศัพท์ละมุ้งแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ สุดยอดเลยนะ
สุดยอดแท้
ผู้บ่าวบ่ต้องห่วงละบาดนี้เนาะ
แม่น
บ่ต้องห่วงบาดนี้ แนวใดก็ได้แล้วโทรศัพท์นะ
แนวใดก็ได้แล้ว ส่ำสิคุยบาดนี้
ถ้าได้แจกดอกจักหน่อยพุ้น
จักหน่อยพุ้นเนาะ
ได้
ยังบ่ได้อันแจกแล้ว ยังบ่ได้เรียบร้อยเนาะ
แม่น ยังบ่ได้เรียบร้อย ก็คุยๆ เชิบๆ ก่อน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
โอ้ ถูกต้องพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็สัมภาษณ์ไปจักมื้อแล้ว สองมื้อเนาะ
สองมื้อแล้ว
แม่นสองมื้อ
ยังสองมื้อ
สองมื้อก็หมานเลย
หมานเด้อเจ้านี่เนาะ บ่ธรรมดา
แม่น
คนหมาน
โอ้ แม่น
หน้าตาแบบนี้คนหมาน
แม่นบ่
แม่นบ่ อ๋อ
หลอกกันบ่จักอันนี้
บ่ได้ออกไฮ่ออกนาบ่นี่
บ่
ຢ້ານບໍ່ໝານບໍ່?
บ่ วานนี้แม่เข้ามา มื้อนี้ก็ว่าสิ
ລາວມາ ລາວມາຢູ່.
แม่น
ບອກລາວຢູ່ບໍ່ວ່າຖ່າຍຄລິບ?
ບອກແລ້ວ ແມ່ກໍຍິນດີນຳ.
ແມ່ກໍໃຫ້ ຖ່າຍ.
ແມ່ ກໍໃຫ້ຖ່າຍຢູ່ ຍິນດີນຳຢູ່.
ແມ່ຕ້ອງຖາມແມ່ພ້ອມເດ້ເຈົ້າ.
ແມ່ນ.
ເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຖາມແມ່ພ້ອມແລ້ວ ເວລາເຮົາຖ່າຍອີ່ຫຍັງກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເຮົາຖ່າຍເປີດໃຈນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິຫາຜົວໃຫ້ເຈົ້າດອກ ເຮົາກໍເວົ້າງ່າຍຫາຄົນຊັບພອດໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເພິ່ນຄຸຍກັນ ຄັນເພິ່ນຄຸຍກັນແລ້ວເພິ່ນຢາກຊັບພອດກໍເລື່ອງຂອງເພິ່ນ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ຫາຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ຫາຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫາຄົນຄຸຍເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂທລະສັບກໍໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ແມ່ນໆໆ.
ຍັງຢາກໄດ້ຫຍັງອີກບາດນີ້ ພໍ່ແຝດ?
ຈັກນ້ອງເພິ່ນ
ຄົນຄຸຍບໍ່?
ຄົນຄຸຍຫັ້ນແຫຼະ ກໍຊິຍັງແຕ່ຄົນຄຸຍຫັ້ນແຫຼະ ໂທລະສັບກໍໄດ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂທລະສັບກໍຊິ ໂອ້ ພໍ່ແຝດມີອັນແນວມາມອບບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ ມື້ນີ້ກໍພໍ່ແຝດກໍມີພາລະກິດເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມີໄຂ່ພ້ອມໄດ້ບໍ່?
ໄຂ່ໄກ່ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ເອົາເນາະ ເອົາ ຢູ່ເອົາເນາະ ມີຫຍັງແມ່ນີ້?
ມັນຊິບໍ່ຕົກແຕກບໍ່?
ມີໄຂ່ ແລ້ວກໍມີໝີ່ ແມ່ນ ໝີ່ແກັດໜຶ່ງ ໄຂ່ແຈໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີຂະໜົມ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນັ້ນກໍເບິດ 200,000 ກວ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ ຊຸມື້ນີ້ໄຂ່ແພງລະ 90 ເລີຍ.
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ແພງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວ່າແຕ່ໄຂ່ ບໍ່ທຳມະດາລະ
ແພງ ແມ່ນໆໆ.
ໂອ້ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທາງໃດນະພໍ່ແຝດ?
ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທາງຝັ່ງໄທ ເປັນອ້າຍເພິ່ນທາງຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຢາກຄຸຍນຳນ້ອງຢູ່ເດ້. ເພິ່ນວ່າເຂົ້າໄປຫານ້ອງແຫຼະ ຊື້ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ພໍ່ແຝດນີ້ 1,200 ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ພໍ່ແຝດນີ້ເຕີມນ້ຳມັນເດີ 200 ເພິ່ນວ່າ.
100,000 ເນາະ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ແລ້ວກະ
ເພິ່ນ ເວົ້າງ່າຍເພິ່ນຢາກໄດ້ເຟສນ້ອງບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່ານ້ອງບໍ່ມີໂທລະສັບ ບັດນີ້ເພິ່ນຢາກຄຸຍກັບນ້ອງຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າໂທຫາໃຫ້ພໍ່ແຝດເຂົ້າມາແຫຼະ ໃຫ້ພໍ່ແຝດໂທຫາເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນຢາກຄຸຍຢາກລົມກັບນ້ອງຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ທັກທາຍສະບາຍດີບໍ່ຫັ້ນນະ ກໍຢາກຄຸຍ. ຖ້າເລື່ອງໂທລະສັບກໍ ແຕ່ກີ້ນ້ອງເພິ່ນທັນໄດ້ໄລ່ເນາະ ກໍບໍ່ຍາກເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຊິວ່າທຳນອງນັ້ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ກໍມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິຂໍເຟສນ້ອງນີ້ສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນນີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ພໍ່ແຝດກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໂທດອກ ມີແຕ່ຂໍເຟສ ແລ້ວກໍໃຫ້ສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
เพราะว่าน้องเพิ่นได้โทร
สิว่าบ่ทันเปิดบ่ทันเปิดบ่ได้เด้เนาะแบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเฮามาเฮาก็ต้องส่งให้เพิ่นเนาะ
แม่น แม่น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 
แบบว่าเฮาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นทั้งแชตทั้งนั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ใจดีกับเฮา เฮาสิไปขี้ที่ฮอดเฟซอยู่ไว้บ่เนาะ
แม่น <laughs>
บ่ขี้ถี่ดอกน้องบ่ปานนั้น
เออ แม่น
ก็จักหน่อยพู้นแหละจั่งแจกนะ ตอนนี้ก็
แม่น
ยังอยู่
แม่นเราก็บ่พอแจกเนาะก็แบบว่าเพิ่นใจดีเพิ่นนั่น
โดย
อีหลูสงสารเว้าง่ายๆซะหรือว่าความเสน่หาหรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่เนาะโบ
เฮาต้องได้ส่งให้เพิ่น
แม่นเราก็ส่งให้เพิ่นแบบเพิ่นสงสารเพิ่น
บ่ได้แม่นว่าเฮาสิแจกขึ้นหน้าเฟซ
โดย
แม่นเราบ่ได้แจกเด้บ่ได้แจกขึ้นหน้าเฟซแต่ว่าเพิ่นอยากคุยอยากลมนำแบบนี้เราก็
เด้
ส่งให้หั้นนะก็คุยกับเพิ่นเนาะ
โดย โดย
ว่าจั่งใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็คือสิ อยากคุยแบบเยี่ยมยามถามข่าวหั้นแหละเป็นจั่งใดอยู่ทางนั้นสบายดีบ่ทางนี้ก็โอ้จั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าไปอากาศร้อนแรงฝนตกก็ว่าไปแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ไกลกันก็ต้องถามไปแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง
โดย
บ่แม่นเด้ว่าสิ เพิ่นขอเป็นเพื่อนก็บ่รับเพิ่นน่ะเนาะ
<laughs> น้องบ่หยิ่งดอกบ่ขี้คุยดอก
บ่คุยน่ะ รับเบิดเนาะ
รับเบิดไผแอดมาก็รับเบิด
รับเบิด
เป็นจะได้อันคือว่าได้ยินข่าวว่าเจ็บป่วยเป็นคออัน
แม่น
กินเลือด
ไทรอยด์บ่
โดย
เอ้า อ๋อกินเลือดบ่
โดย
โอ้
พอกินเลือดเป็นโดนละ
สิเข้าปีแล้ว
สิเข้าปีแล้ว
เฮาก็ยังบ่ได้ถามจักเทื่อว่าซั่นซะเนาะ
แม่นเรื่องอาการของน้องเพิ่น
แม่นไปมักไปฮักน้องเพิ่นนี่ต้องเอาน้องเพิ่นไปปัวพร้อมเด้นี่
แม่นบ่
โอ้คนโซเนาะ
<laughs>
คนโซก็ต้องได้ปัวพร้อม
แต่อาการก็ดีขึ้นเติบอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ได้ช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกเมื่อยคัดคอแหน่
โอ้เมื่อยๆคัดคอแน่เนาะ
เจ้ากินหน่อไม้มันพิษเด้
ก็มันบ่มีแนวกินก็จำเป็นต้องกินนะสิกินหยังซะถ้าบ่กิน้หน่อไม้
แม่นหน่อไม้ โอ กินไข่พิษบ่โบ
พิษ
ไข่ก็พิษ โอ้ผมแฝดซื้อไข่มา
กินแต่ปลาเพิ่นว่า
โอ้มาม่าได้จ้ะมีได้จ้ะ
บ่ฮู้คือกันด้วยว่าเฮาได้ยินน้องแพรว่าเด้เราเว้าสู่ฟังมื้อนั้นเราก็เป็นไทรอยด์คือเดียว
โอ้แม่นแม่นแม่น แม่น
แล้วก็กินปลากินได้แต่ปลาแล้วว่าซั่นแล้วมันอักเสบกินหน่อไม้มันโตขึ้นแล้วว่ะ
อืม
เปิดนั่นนะ
แม่น
นี่ก็คลำหลายอย่างอยู่
ทำหลายอย่างอยู่เนาะ
กะลำ
โดย
กะลำยังไง
ของทะเลผักกะหล่ำถั่วงอกแล้วก็หน่อไม้
ลำตรงออก
โดยไข่ก็กินได้อยู่แต่บ่ให้กินหลายหั้นนะเฮิงกินเทื่อห้นึ่งไข่ก็
โอ โดนๆกินเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยมันสิกินคุมื้อ
<laughs>
<laughs>
เออโตเนาะพี่น้องเอ้ย
โดนจะกินเท่านึงพอแพทย์เด้กินหลายบ่ได้กินหลายมันพิษ
โดน แม่น พ่อแฝด พ่อแฝดมันจะให้กินเรื่อยๆแล้วพ่อแฝดจะเป็นหยัง
เจ้าว่าจะกิน
แม่นพ่อแฝดกินเรื่อย
เดี๋ยวบ่มีปัญหาดอกพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็คลำอยู่เนาะซุมื้อก็เนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าเคยไปหามันหาหมออยู่บ่นี่
เคยไปแล้วแต่เหิงพู้น
เคยไปแต่เหิงแล้ว
โดย
เพิ่นว่าให้โอ้เจ้าไปหาหมอนะบ่อันจังได้มาคลำ
โดย
ไปหาหมออยู่ไสน้องล่ะ
ก็ แต่กี้น่ะไปหาหมออยู่คลินิก
คลินิก
แล้วบ่มั่นใจ
โอ
แล้วก็
้
ลงหลักสาม
หาหมออยู่รักษาอีก
โดย
โอ
คลินิก้ ในบ้านนะบ่หรือว่าคลินิกเดี๋ยวนะ
คลินิกอยู่นอกแถวเซโนนี่บ่
โดย
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบางคลินิกเพิ่นก็ ทันสมัยก็มีเดี๋ยวนี้เนาะเครื่องมือทันสมัยก็มีบางคลินิกก็ ยังก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะก็
เว้าดิชาใจ
โดย
ไปหลายบ่อนก็
เว้าดิว่า
ดีอยู่
โรงหมอกับคลินิกนี่ถ้าไปกวดซื่อๆนี่เว้าดิเลือกคลินิกเป็นหยังก็เป็นหยังก็ว่านั้นเพราะว่าท่านหมอใหญ่น่ะอยู่คลินิก
แม่น แม่นแม่นแม่น
เนาะ
แม่น
ผู้ที่เพิ่นเข้าโรงหมอน่ะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะมัน
แล้วแต่นั่นเนาะ
เรื่อง นี่มันต้อง
บางเทื่อก็ เครื่องตรวจอยู่โรงหมออาจจะอันนั้นกว่าดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีกว่า โอ้ติโต
เพราะทางการทางรัฐเพิ่นอยู่โรงแพทย์โรงหมอเนาะเพิ่นอาจจะมีหลายอย่างหั้นแหละพี่น้องก็ดี เราก็บ่รู้ดอกเราบ่รู้ทางด้านการแพทย์บ่จักอิหยัง
แม่นน้องเพิ่นก็ มาแต่ไสเมื่อกี้นี่ มาแต่ไปซื้อโทรศัพท์บ่
โดย
แต่เช้าผู้ไปฮะ
ไปแต่เช้าพู้น
แต่เช้าพู้น คือโหดแท้
คือว่าเพิ่นพาเจ้าเลือกเอาเลยบ่
โดย
โอ้สุดยอดสุดยอด รุ่นไหนน่ะ
ซัมซุงนี่แหละ
ซัมซุง
โดย
โอ้
ซัมซุง อิหยัง
ซัมชุงนี่ได
บ่ได้ซัมซุง
<laughs>
<laughs> โอ้คือสิใหญ่แท้ซัมซุง
อ๋อ แม่นๆงามอยู่บ่
ก็งามอยู่
อ๋อสู้เจ้าของได้อยู่บ่
อี
บ่
อย่าหยอดอีกแล
สู้เจ้าของก็บ่ได้
เจ้าของขี้ร้ายกว่า
้ว เนาะพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็โอเคอยู่นะ
ตั้งเฟซตั้ง LINE เรียบร้อยแล้วบ่
ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ทันเอารูปขึ้นซื่อๆ
โอ้แต่ทันเอารูปขึ้นตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
คือได้อันแบบว่าเจ้าก็ยังเปิดใจอยู่คือเก่าบ่
เปิดใจคือเก่าบ่ปิด
เปิดใจอยู่คือ้เก่าคือเดียว
โอ แบบว่าก็ ยังโสดคือเก่า
โดย
ยังโสดจริงๆ แต่พอแฝดสิหา
คุณคุยให้บ่
คนคุยให้
เจ้าหาเองก็ได้วะตอนนี้
ย้านเราหาเองนั่นแหละพอแฝดก็ไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย
น้องก็คุยไปแบบคบไปแหล้ว ถ้าเขาเจ้ารับที่ตัวน้องได้ก็น้องก็คุยนำ
คุยไป
คุยนำเนาะ
บ่แม่นบ่คบไปได้ให้คุยซื่อๆแต่บ่ได้
โดย
แม่
<laughs>
เข้าคบได้เนาะ
น แม่น
เราต้องเบิ่ง
ก็คุยไปก่อน
ยาวๆแล้วก็ให้พ่อแม่เบิ่งนำ
แม
โด่ย
น
ตอนนั้นสิคบ
บ่แม่นสิคบไปโลดสิเอาไปโลดเดะ บางเทื่อเจ้านี่ยังอายุบ่ทันเพิ่นบางเทื่อเจอคารมเพิ่นแน่นี่
เป็นเรื่อง แม่น
บานจ้อยๆกลมๆไปนำเด้พี่น้องเอ้ย
เกิดอารมณ์พ่อแพทย์นี่
พ่อแฝดคารมบ่หลาย
อารมณ์บ่มีว่าติ
คารมบ่มีดอกพ่อแฝดน่ะ
บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ได้แล้วแบบนี้
ไผที่คบที่แบบคุยกันไปแบบ ถ้ารับที่ตัวน้องได้น้องก็คุยนำ คือว่าฐานะน้องก็บ่ดี อีกอย่างน้องก็เป็นมาเป็นจั่งซี้อีกนะ
โอ
เป็นแบบ
้
พยาธินำประจำตัวอีกเนาะ
โดย
ไทรอยด์นี่ก็พี่น้องเอ้ย
แล้วก็พ่อแม่ก็ ກໍເປັນອີກ ເປັນພະຍາດ ມັນເລີຍຊັບຊ້ອນນະນະ.
ພໍ່ແມ່ເພິ່ນເປັນໂຊບໍ່ໄດ້ນະ?
ກໍເປັນໜິ້ວຖົງບີ.
ພໍ່ບໍ່ຄືແມ່?
ແມ່.
ແມ່ກໍເປັນໜິ້ວຖົງບີອີກ.
ພໍ່ກໍເຖົ້າແລ້ວ ເປັນພໍ່ນ້າອີກ.
ໂອ້ ພໍ່ນ້າ.
ໂດຍ. ແລ້ວກໍມັນຫຼາຍເລື່ອງນະທີ່ຊັບຊ້ອນ ກໍນ້ອງກໍບໍ່ຢາກເລົ່າຂຶ້ນມາປານໃດ.
ເອີ ແມ່ນໆໆ.
ແລ້ວກໍຖານະນ້ອງກໍບໍ່ດີ ທຸກ.
ເລື່ອງຖານະບໍ່ຄ່ອຍມີ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຖານະກໍບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດ.
ແລ້ວກໍຄຸຍກັນຫຼາຍຄົນໄປເບິ່ງກ່ອນວ່ານິໄສເປັນຈັ່ງໃດ ຮັບຕິດຕໍ່ນ້ອງໄດ້ບໍ່ຫັ້ນນະ. ມັນໄດ້ຍາກກັບໂຕນີ້ແຫຼະ.
ຢ້ານເພິ່ນຮັບເຮົາບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ວ່າຊັ້ນຊະ ຢ້ານເພິ່ນຮັບເຮົາບໍ່ໄດ້ ຍ້ອນເຮົາເປັນຄົນທຸກຄົນຍາກເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນໆໆ.
ຈົນແບບ ເອົ້າ ມາເຫັນກໍ ເອົ້າ ເວົ້າຄືບໍ່ຄືເວົ້າ <laughs> ເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ອໍ
ນ້ອງກໍເລີຍ ວ່າເພິ່ນຮູ້ ຖ້າເພິ່ນຮັບໄດ້ກໍວ່າກັນນະ ທີຫຼັງຫັ້ນນະ.
ເຮົາຕ້ອງບອກເພິ່ນໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເວລາເພິ່ນຊິເຂົ້າມາຄຸຍມາລົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນໆ.
ແມ່ນ ເຮົາຕ້ອງບອກເພິ່ນໄວ້ກ່ອນ ບໍ່ແມ່ນຊິສະຫຼວດສະຫຼຽດ ອັນນັ້ນໂລດເນາະ ບໍ່ຕົວະເພິ່ນໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຕ້ອງບອກເພິ່ນເບິດລະອຽດ ຖ້າເພິ່ນຮັບໄດ້ເພິ່ນກໍຈັ່ງຄຸຍມາຄຸຍມາລົມ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າເພິ່ນຮັບບໍ່ໄດ້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ກໍຈົບ.
ແມ່ນໆໆ ກໍຄືຈົບ ຄື
ນ້ອງກໍຢາກໃຫ້ຄົນແບບມາຄຸຍກັບນ້ອງກໍເຂົ້າໃຈນ້ອງແດ່ນະ ແລ້ວນ້ອງກໍເຂົ້າໃຈເພິ່ນແດ່ວ່າ ເລືອກຄົນທີ່ດີນະ.
ຖ້າເພິ່ນຢາກມາຫາແຫຼະ ເພິ່ນຄຸຍ ເພິ່ນຍັງຢາກມາຫານີ້ກໍຍິນດີຢູ່ບໍ່?
ກໍມາໄດ້ ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ. ໃຜກໍຢາກເຫັນໃຜຄືກັນແຫຼະ <laughs> ຕ້ອງຄຸຍນະ.
ໂອ້ ແມ່ນໆໆໆ ບາງເທື່ອໄດ້ຄຸຍກັນແລ້ວ ບັດນີ້ບາງເທື່ອນ້ອງກໍຢາກເຫັນເພິ່ນຄືກັນເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍຢາກເຫັນນ້ອງ ວ່າຊັ້ນຊະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເພິ່ນກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງເພິ່ນແຮ່ງໃຈຮ້ອນເດ້ ໂອ້
<laughs> ຊິໃຈຮ້ອນແທ້ພຽນ.
ແມ່ນ ນ້ອງເພິ່ນກໍເປັນຄົນໃຈຮ້ອນ ຄືໄດ້ຍິນນ້ອງເພິ່ນເວົ້າມື້ນັ້ນ ແບບບໍ່ມັກຄົນແບບ
ຊິງຫຼິງບໍ່?
ອ້ອແອ້ນະ ບໍ່ແມ່ນແບບບໍ່ມັກຄົນແບບອ້ອແອ້ ແບບນິໄສເດັກນ້ອຍນະ ລາວມັກແບບຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໃຫຍ່ໂລດ.
ຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ແບບຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ມັກສັກຄັນເຖົ້າໄປແຮ່ງຊິມັກບໍ່ ແບບນິໄສຜູ້ໃຫຍ່ເດ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນຂະໜາດນັ້ນ ຮູ້ຈັກ ແບບເຮົາກໍເປັນຄົນທີ່ແບບບໍ່ອ້ອແອ້ຢູ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ບໍ່ມັກອັນຂີ້ຫຶງຂີ້ຫວງເກີນໄປ ບໍ່ມັກອັນ
ຈູ້ຈີ້
ຈູ້ຈີ້ຈຸກຈິກເກີນໄປ.
ຈູ້ຈີ້ຈຸກຈິກເກີນໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າແບບ ຖ້າມັກຮັກກັນກໍຕ້ອງໄວ້ໃຈເຊື່ອໃຈກັນຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນ ນ້ອງເພິ່ນນິໄສຜູ້ໃຫຍ່ເດ້ນີ້.
ຊິຄຸຍກັບໃຜກໍຫ້າມຫ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ ນ້ອງບໍ່ມັກ. ຄຸຍໄດ້ແມ່ນແຫຼະ ຊິຄຸຍແລ້ວຊິເອົາຜູ້ນັ້ນເລີຍຫັ້ນນະ. ຕ້ອງຄຸຍກັນໄປກ່ອນ ກໍລົມກັນແບບຄືໝູ່ຕາມແບບອ້າຍກັບນ້ອງຫັ້ນນະ.
ໄດ້ ແມ່ນໆເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ຫຶງຫຼາຍຢູ່ວ່າໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ຄຸຍກັບໃຜກໍບໍ່ໄດ້ ກໍຫ້າມຫຶງກັນຕະຫຼອດນະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເອົາໄປມາກໍຜິດກັນຊື່
ໆ. ບໍ່ໄດ້ກັນຊ້ຳ. ຈັ່ງຊັ້ນ.
ເຄີຍມີປະຫວັດລະບໍ່?
ເອີ ເຫັນຫຼາຍຄູ່ນະ.
ໂອ້ ເຫັນຫຼາຍຄູ່ ເລົ່າຈາກຫຼາຍໆຄູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າມີເອງ.
ບໍ່ ຫຼາຍຄູ່ກໍວ່າຮ້າຍກັນ ຜິດກັນ ຄຸຍກັນເປັນປີກໍບໍ່ເຊື່ອໃຈກັນຫັ້ນນະ.
ນັ້ນເດ້ ນ້ອງເພິ່ນແບບນິໄສຜູ້ໃຫຍ່ແຫຼະບໍ່ ແບບລາວຮູ້ຈັກຄວາມແນວໃດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍດີນະ ລາວຮູ້ຈັກຄວາມ ແມ່ນ ຮູ້ຈັກໄຕ່ຕອງ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ຮູ້ຈັກຄວາມໄຕ່ຕອງ.
ແຕ່ວ່າອາຍຸຍັງນ້ອຍ
ເອົາເກັບ ເອົາແບບວ່າ ທີ່ເຫັນຜ່ານມາຫັ້ນນະ ມາແບບດຳລົງຊີວິດພິຈາລະນາໄປນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມັນເປັນແນວໃດ ແຕ່ລະຄູ່ນີ້ ອາດຈະຈູ້ຈີ້ຈິງຈຸກຈິກໄປນຳ ແຕ່ລາວບໍ່ແມ່ນເປັນຄົນແນວນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຢາກໄດ້ຄົນນັ້ນນະ.
ແມ່ນ ບໍ່ຢາກໄດ້ຄົນແນວນັ້ນ ເອົາຄືເອົາ ແບບວ່າຊິມາຄືຊິມາ ແບບວ່າ ວ່າຄຳໃດຄຳນັ້ນໂລດນະ ນ້ອງເພິ່ນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ມັກ ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ມັກແນວນັ້ນ ຄົນຕົງໆໂລດ.
ຫວງກະ ເລື່ອງຫວງກະປົກກະຕິຜູ້ຊາຍເນາະ ເຂົາຫວງ ແຕ່ກໍຫວງຫຼາຍກະບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຜູ້ຍິງກໍຕ້ອງມີເລື່ອງສ່ວນຕົວແດ່ ຊິແບບຊິໃຫ້ແຕ່ແບບບໍ່ໃຫ້ປາກນຳໃຜເລີຍຫັ້ນນະ.
ໃນມຸມມອງຂອງເຈົ້າກໍຄືແບບວ່າ ໃນຍາມໃດຍາມໜຶ່ງ ຍາມແລ້ງຍາມຫຍັງ ມີງານບຸນງານຫຍັງກໍຢາກໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ນຳພວກແບບນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ໃຫ້ຫວງແບບນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃນມຸມມອງຂອງເພິ່ນອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນໆ
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ ນ້ອງເພິ່ນຊິວ່າຢາກຊຶ້ງລຶ້ງໄປນຳໃຜກໍໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ແມ່ນແບບນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຄືວ່າໝູ່ກໍ ເຂົາເຫັນເຮົາເປັນໝູ່ ເຂົາກໍມາຫຼິ້ນນຳເຮົາ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍຢາກຫຍອກຢາກຫຍັງ.
ນ້ອງມີໝູ່ຫຼາຍຄົນບໍ່?
ຊ່ວງນີ້ເຂົາໄປໄທເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ໄປໄທເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຢູ່ບ້ານເນາະ.
ໂດຍ.
ໝູ່ຜູ້ຍິງບໍ່ ໝູ່ຜູ້ຊາຍ?
ໝູ່ຜູ້ຍິງເບິດ ຜູ້ຊາຍບໍ່ມີ.
ໂອ້ ບໍ່ມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເອົາບໍ່ເບົາຫຼີໄປເປັນໝູ່ອີກ?
<laughs> ບໍ່ແຫຼະ ພໍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຍອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ເບົາຫຼີບໍ່ໄດ້ເປັນຮອດໝູ່ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ໄດ້ເປັນຮອດໝູ່ຊ້ຳ ລາວປິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປິດການຮັບເປັນໝູ່.
ແມ່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ໄປກັບພໍ່ແພດນີ້ແຫຼະ. ເບົາຫຼີນະ ບໍ່ໃຫ້ລາວໄປເປັນໝູ່ດອກ ຈັກໜ້ອຍລາວຊິລືມພໍ່ແພດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເວລາອອກຈາກກັນແລ້ວນີ້ເນາະ.
<laughs>
ໂອ້ ຕິໂຕ ນ້ອງເພິ່ນກໍເວົ້າງ່າຍໆ ນ້ອງເພິ່ນນິໄສດີເນາະ.
ແມ່ນ ນິໄສ
ນິໄສດີ ແບບວ່າເວົ້າເຂົ້າໃຈງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນໆ
ເຂົ້າໃຈງ່າຍ ແບບເວົ້າໄດ້ໃຈແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນໆໆ.
ເອົາ ພໍ່ແພດຍັງບໍ່ໄດ້ພໍບໍ່ ດຽວນີ້ໃຫ້ໄຂ່ແລ້ວນະ?
ຍັງ ຍັງ ຍັງ.
ໂອ້ ພໍແລ້ວເປັນຫຍັງ?
ຍັງມີຢູ່ເດ້ ເງິນອ້າຍເພິ່ນຍັງເຫຼືອຢູ່.
ໂອ້ ຍັງເຫຼືອຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ເງິນ 1,000 ເນາະ ກະຊິ 600,000 ໄດ້ເບົາຫຼີ.
ອໍ
600,000 ແມ່ນ ກໍເພາະວ່າເຮົາຊື້ໄປເບິດແລ້ວ 200,000 ກວ່າແລ້ວ 290,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ 310,000 ກີບ.
ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍເດ້ນະ.
ຍັງຫຼາຍແລ້ວບໍ່.
ເງິນຊຸມື້ນີ້ຕ້ອງຮູ້ວ່າມັນເຟີ້ແນ່ນອນ.
ມັນເຟີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊຶ່ງສິ່ງຂອງເຄື່ອງຂອງກະອາດຈະ
ໄດ້ໜ້ອຍຢູ່
ໄດ້ໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົານ້ອງຫຼ້າ ເອົາ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອ້າຍ
ຈັບເງິນກ່ອນລະ ດຽວອ້າຍຊິຖ່າຍຮູບ.
ໂດຍ.
ຈັບເງິນກໍດີ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ.
ສາວໝານມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສາວໝານ. ເອົາ ບັດນີ້ກໍຢາກໃຫ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນ.
ແມ່ນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍເພິ່ນ ທາງຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ.
ຂອບໃຈເດີອ້າຍເດີ ທີ່ແບບດູແລແບບເຫັນອີ່ຕົນນ້ອງຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຝາກເງິນຝາກຫຍັງມາໃຫ້ນ້ອງ. ກໍຂອບໃຈຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ.
ເອົາ ບັດນີ້ທາງທີມງານພວກເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວອຳລາພາຈາກ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຊິໄດ້ກັບບ້ານກັບຊ່ອງ.
ກັບບ້ານກັບຊ່ອງ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາ ແລະກໍທາງດ້ານນ້ອງວາສະໜາເພິ່ນນຳ.
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ເອົາ ໂອເຄລະ ຈັ່ງໃດກໍຊຸມອ້າຍກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວເດີ.
ໂດຍ.
ຂໍຕົວລາກັບກ່ອນ.
ສະບາຍດີ
ນ້ອງຫຼ້າ. ອ້າວ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມານັ່ງຢູ່ຂ້າງເຮືອນຫຼົບແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ມາກໍຄືມາມື້ນີ້ກໍພາລະກິດກໍໄດ້ເສັດສິ້ນສົມບູນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າມາມື້ນີ້ກໍມີງານມອບເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງອ້າຍເພິ່ນຝັ່ງໄທເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ພໍ່ແຝດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາມອບໃຫ້ທາງນ້ອງວາສະໜາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍອາດຈະເຫັນຄວາມສົງສານ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ອີ່ດູສົງສານບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <sighs> ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ພໍ່ແຝດກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ແຝດອີກຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.